ไม่ได้เปียกมากเนาะ ยังได้ใช่ไหม ได้โอเคครับผม 거길로 가는 거야? 오케이. 우리 본무대로 오시죠. อะไรนะ ไม่เปียกเลย คุณคิดดีแล้วใช่ไหมครับ ผมบอกเลยอย่าเล่นกับระบบนะ งั้นผมขออนุญาตคุณแม่ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะ เปียกยังครับ โอเค ตอนนี้ไม่เปียกเราแป๊บนึงเราแป๊บ 아, 어제 다 벗었대? 아, 던지고 싶어? 그 아, แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง แต่ว่า눈 가려줄 수 있어. 그냥ให้ปิดตาก่อนวงอื่นอายเขา ข้างเขาคนหุ่นดีๆก็เยอะ ก่อนที่จะ ลาทุกคนไปนะผมขอถ่ายรูปรวมเอ้ยถ่ายแบบนี้เหรอเนี่ย ถ่ายรูปรวมรอบหนึ่งได้ไหมพร้อมกับพี่แดนเซอร์พี่สกิได้ไหมครับผมงั้นขอเอากระโปรงขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค우리 단체 사진 한번 찍을까 봐. 단체 사진 한 번만. โอเคเยอะมากเลย นี่ผมอายเขาอ่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวเก่ง 하나, 둘, 셋. เดี๋ยวขอเป็นสีเขียวรอบนึงด้วยนะครับผมส่วน초록색 한 번만 부탁드릴게요. 오케이.
โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆทุกคนที่เป็นส่วนร่วมในโชว์นี้ด้วยนะครับผมขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์และพี่ซึกิด้วยครับ 수고하셨습니다. 감사합니다. 또 봬요. 네. 안녕 여러분들. 오. 아하. 운동 더 해야겠네. และก็เหลือเพียงแค่เราสองคนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เหลือเพียงเพลงสุดท้ายนะครับผมซึ่งเพลงสุดท้ายนี้นะครับ จะเป็นเซอร์ไพรส์ชิ้นสุดท้ายให้กับทุกคนนะครับผมเพลงนี้นะครับ ผมแต่งให้เพื่อแฟนคลับทุกคนโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพลงนี้ผมแต่งให้แฟนคลับที่คนที่เคยรักผมในอดีตคนที่เคยรักผมอยู่ตอนนี้และคนที่กำลังจะรักผมในอนาคตนะครับผมซึ่งเพลงนี้นะครับจะอยู่ใน BBC นะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงผมขอลาด้วยเพลงใหม่นี้และผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะที่นี่น่าจะเป็นที่ที่ perfect ที่สุดที่ผมจะร้องเพลงนี้ครั้งแรกให้กับทุกคนนะครับผมขอบคุณอากาเซ่นะครับผมขอบคุณเบมบี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมและขอบคุณทุกคนที่ผมว่าตอนนี้เป็นอากาเซ่หมดแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นผมขอลาด้วยเพลงนี้นะครับผมเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Must Be Nice นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ